ตบฝ่าเท้าเลือดลมเดินดี อวัยวะภายใน แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าขึ้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตบฝ่าเท้านะครับก็เป็นศาสตร์นะครับของแพทย์แผนจีนนะครับมีมาตั้งแต่สมัย พันกว่าปีมาแล้วนะครับโดยที่นะครับ ทุกวันนะครับตบสามเวลานะครับตื่นมานะครับแล้วก็หลังอาหารกลางวันนะครับแล้วก็ก่อนนอนนะครับตบครั้งละยี่สิบทีนะครับตบตรงกลางฝ่าเท้านะครับตรงกลางฝ่าเท้านี่นะครับจะเป็นจุดศูนย์รวมของอวัยวะภายในทั้งหมดเลยนะครับมีหัวใจมีปอดมีม้ามนะครับแล้วก็มีตับนะครับลำไส้อยู่ตรงนี้หมดนะครับตบอย่างนี้ครับ ตบสองฝั่งนะครับฝั่งละยี่สิบทีลองใช้ดูนะครับ